This room. This bullet. There's a bullet for everyone. And a time and a place. An end. Yes. Maybe this is how it has to be. Inspector, you obviously learned too much about me. I can't have that. Not even in my death.
ไปก่อนละ <laughs> จะแม่งมาโตดูหน้ากูหน้าบ้านกู หน้าห้องดิไม่ใช่หน้าบ้านเลย สวัสดีครับผมปาล์มนะครับนี่คือเกม Hitman Contracts ตอนสุดท้ายแล้วนะครับแบบภารกิจ Hunter กับ Hunted นักล่ากับผู้ถูกล่านั่นเอง จำมาตรงนี้ครับ ถามว่าทำไมมึงโผล่มามึงรีบวิ่งก่อนเลย ถ้ามึงไม่วิ่ง เดี๋ยวให้ดู มันมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องวิ่ง เพราะว่าถ้าคุณอยาก stealth คุณก็ต้องทำตามผมนะครับ โดดข้ามห้องไปจากห้องซ้ายไปห้องขวา ข้ามตึกเลยซ้ำไป โอเค แล้วนี่คือเหตุผลถ้าคุณไม่วิ่ง <laughs> ถ้าคุณจะมัวช้าอยู่นะ ออกหน้าประตูมามึงโดนแน่นอน กดแมปดูได้เลย ทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่มีทางหนี เพราะฉะนั้น มันมีอยู่ทางเดียวก็คือต้องอ้อมแล้วก็มาดับไฟยังไงล่ะ ดับไฟชั้น3หมดเลย โอ้ยไฟดับเลยเวนไฟดับหมดเลย มองไม่เห็น งงไม่เห็น เกมของพี่เปิดไฟแล้ว รีบไปกันดีกว่า แป๊บหนึ่ง โอเค มาละ โทษทีที่ตัดบทไป <laughs> โอเค มาชั้น2แล้ว เราก็จะทำการสเตลแล้วก็ สลบ นี่น่าจะเป็นตำรวจแบบอียศนะมั้งน่าจะใช่ เขากำลังแบบเรียกไอ้คนข้างใน มันมีไอ้คนแบบว่าไม่ยอมปิดเสียงอะเสียงดังในห้อง ก็เลยบอกเฮ้ยปิดเฮ้ยปิดเสียงอะไรดิ แล้วก็ไม่ยอมเปิดประตู ซึ่งเป็นเหตุผลที่น่าสงสัย ให้เรามาดู <laughs> กลายเป็นไอ้ห่านี่แม่งเล่นยาจนตายห่าไปแล้ว โอเค ชุดมา เอาสลินมา ปืนพกด้วย แล้วก็กระสุนด้วย ปืนพกเก็บเสียงกันได้หาไม่ธรรมดาไอ้นี่ โอเค ผมเชื่อว่าภาคนี้ภาค Contract เนี่ย ภาคนี้เป็นภาคแรกที่ ด่านสุดท้ายในเกมมัน stealth ได้นะครับ เฉียแม่ง <laughs> บ้าจู่ๆวิ่งชนเฉย <laughs> ตกใจหมดเลย ดีนะ มันแบบ มันยังไม่ตื่นตัวนะ โอเค ไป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  เราอยู่ชั้นล่างแล้วตอนนี้ โอเค ทางออกเรามีอยู่3ทางด้วยกัน ออกรถนี้ ออกทางนี้ แล้วก็ออกทางนี้นะครับ เป้าหมายอยู่ตรงนี้ โอเค มาดู briefing กันหน่อย
Hello, 47. Diana here. Your next assignment is in Paris, at l'Opéra d'Orléans, to be precise. You have three targets. All three will be at the Opera House on Friday. The first is Portuguese tenor Philippe Bercuse, who'll be playing Mario Cavaradossi in the opera Tosca. His lifelong friend, American Ambassador Richard Delahunt, will be attending the opera along with a new friend of theirs, Inspector Albert Fournier of the Metropolitan Police. All three targets must be eliminated. We placed a package for you in the dressing room under the name of Fleck Fisher. It's got some useful tools and more in-depth information on the targets. Good luck, 47. There's a lot of money on the line with this one.
โอเค ตามนั้นที่ฟังกันไปเมื่อกี้นี้ก็คือประมาณ3คนนะฮะ อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเปร่า มันจะเป็นภารกิจต่อไปที่จะไปในภาค4นะครับ ก็ เราฆ่าไปแล้ว2คนนี้ ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ในภาค4นั่นแหละ แต่คนนี้เราไม่ทันได้ฆ่าก็คือเราโดนยิงก่อน ก็เลยต้องมาหลบ ในเรียกว่าอะไรนะ safe house แต่ก็โดนจับได้นะ โอเค ตามนั้น <coughs> ขอโทษที โอเค เป้าหมายอยู่นู่น หลายคนเชื่อว่ามันน่าจะจำหน้า47ได้ หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นคนยิง47เองนี่แหละ โหดีนะ <laughs> ดีดียังดียังดี คือเราเป้าหมายของผมนะ ก็คือจะ มาจัดการในหมอนี่ เอาชุดมัน เป็นเจ้าที่ไอ้นี่ เจ้าที่ไม่ใช่ดับเพลิงเขาเรียกว่าอะไรนะ ขับรถ ambulance แล้วคือประเด็นคือไอ้พวกนี้คือมันไม่เห็นเลยนะเอาจริงทำได้นะแต่ทำให้ดู ย่อหน่อยย่อหน่อย เกมขึ้นมา <laughs> คนก็ไม่สนใจ เอ้าเห็นสนใจนี่หว่าแต่ว่าไม่อะไรขนาดนั้น เพราะมันเป็น NPC แบบประกอบฉากเฉยๆไม่ใช่ NPC Interact โอเค เอารถ Pharmacy ไม่ใช่ Pharmacy ชุด รถฉุกเฉินกุญแจรถฉุกเฉินมาแล้วก็ชุด โอเค เรียบร้อย ไม่ต้องรีบค่อยๆ และนี่คือโรงแรมที่เรา ออกมานั่นเอง เห็นได้ว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบูนะ เพราะว่าเลือดมันน้อย เลือดเราน้อย <laughs> ทำได้ก็แปลก อันนี้คือห้องเราในห้องเราอยู่ห้องนี้ โฮเทล คือข้อมูลที่บอกไปก็คือ อันนี้เป็นภารกิจก่อนเหตุการณ์ในภาค4 เอ๊ะ หลังเหตุการณ์ในภาค4 ก็คือภารกิจที่2 ที่เราไปฆ่าคนในที่อะไรนะ โอเปร่า แต่นี่เป็นคนที่3ที่เราต้องฆ่า แต่ว่าเราโดนทำร้ายก่อนก็เลย <laughs> นั่นแหละ เป้าหมายทางซ้ายนี้ แต่ว่าเรายังเจอยังอะไรไม่ได้นะ จะส่งคนไปดูแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมรถเสียงดังวะ <laughs> เขาเรียกว่ายิงล่อ และมันก็อยู่คนเดียวตรงนี้ <laughs> ดู ตายจบ จบภารกิจเรียบร้อย และหวังว่าคุณจะได้เซนส์ซินในการกระทำครั้งนี้นะครับ เพราะผมได้แน่นอน โอเค ทางออกมีอยู่ทางนี้ ทางนู้น แล้วก็ทางนั้นนะครับ ผมจะออกทางนี้แล้วกัน ขับรถ ambulance กลับบ้าน เพราะเราเป็นเจ้าที่ ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องกลับแบบเจ้าที่จริงไหม <laughs> โอเค ไม่ได้หรอก ไปแล้วจบ และนี่คือเกม
E
Contract ของคุณนะครับ
A.
<laughs> เยี่ยมไปได้ ไม่สงสัยทั้งนิดหน้าก็ไม่ได้เปิด ใครจะไม่สงสัยวะ จบภารกิจนะครับ Silent Assassin คุณจะได้ Sniper Rifle แบบเก็บเสียงคือ PGM ไม่แน่ใจว่ามันปืนไหน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูให้ Headshot หนึ่งนะ ยิงไป2นัด 6 นาทีว่าไม่ธรรมดา โอเค และนี่คือ Silent Assassin สำหรับด่านนี้ และขอบคุณทุกคนที่มาดูกันหวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับด่านนี้นะครับ ในการเล่นของคุณ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน Blood Money แล้วมาดูในห้อง อะไรวะ ห้องฝึกกัน ว่าเราจะได้มีปืนอะไรไปใช้ในการเล่นครั้งที่2บ้าง โอเค บ๊ายบายครับ
You shouldn't be here. You know what happened.
That's why I'm here. I don't know who tipped them off. I barely made it out of Paris myself. How's your wound?
Your doctor saved my life.
There's been a lot of pressure. We're losing friends. The FBI, the CIA, Scotland Yard, MI5, police all over Europe. Something's going on at the highest levels.
I'll lay low until the agency sorts out its problems. If it takes more than 2 months, I'll find a new employer.
That won't help you or the agency. All of this pressure revolves around you. They're squeezing us to get at you. I've sensed it for a while. Tonight confirmed it. But now I know where the pressure's coming from.
This is serious business. Do you have this kind of money?
It's under your seat.
Tea or coffee, sir?
Thanks, but no thanks.